ก เอ๋ย กไก่
กอเอ๋ยกอไก่ ลากเส้นขึ้นไปทำจะงอยปากใหญ่แล้วโค้งเส้นงอเป็นกอไก่เอ๋ย
ขอไข่ในเล้า
ขอเอ๋ยขอไข่หัวออกกลมกลมตัวผอมน่าชมลากเส้นขนานไปเป็นขอไข่เอ๋ย
ขอขวดของเรา
ขอเอ๋ยขอขวด ขมวดหัวหยัก ลากหักขึ้นไป ผอมเหมือนขอไข่เป็นขอขวดเอ๋ย
คอควายเข้านา
คอเอ๋ยคอควายหัวคว่ำพลิกกลับหลังโค้งคำนับ ลากเส้นเสร็จสับ เป็นคอควายเอ๋ย
คอคนขึงขัง
คอเอ๋ยคอคนหัวคว่ำดูคล้าย ควายหลังหักหยักย่น อ่อนน้อมถ่อมตนเป็นคอคนเอ๋ย
คอระฆังข้างฝา
คอเอ๋ยคอระฆัง หัวออกทำหยัก ม้วนหน้าแล้วหัก ลากขึ้นอีกครั้งเป็นคอระฆังเอ๋ย
งองูใจกล้า
งอเอ๋ยงองู หัวออกมองดู ลากหางลงรู แล้วกลับตวัดชูเป็นงองูเอ๋ย
จอจานใช้ดี
จอเอ๋ยจอจานหัวออกตัวทะแยงหักเส้นขึ้นฟ้าม้วนทำหลังคาเป็นจอจานเอ๋ย
ฉอฉิ่งตีดัง
ชอเอ๋ยฉอฉิ่ง หัวออกกลมกลิ้ง ลากลงแล้วทวน ม้วนก้นหางทิ้งเป็นฉอฉิ่งเอ๋ย
ชอช้างวิ่งหนี
ชอเอ๋ยชอช้างหัวออกตัวบาง ผอมเหมือนขอไข่ หางชี้ขึ้นไป เป็นชอช้างเอ๋ย
ซอโซ่ล่ามที
ซอเอ๋ยซอโซ่ หัวออกหยักโต ตัวผอมเหลือหลาย เส้นปลายชี้โย เป็นซอโซ่เอ๋ย
ชอกะเชอคู่กัน
ชอเอ๋ยชอเชอ หัวเข้าปากหยัก เลี้ยวหักลงมา ม้วนหน้าอีกครั้ง เป็นชอเชอเอย
ยอหญิงโสภา
ยอเอ๋ยยอหญิง หัวเข้าด้านใน ปากหยักเหมือนไก่ ไม้หันอากาศอยู่ใต้ เป็นยอหญิงเอย
ดอชฎาสวมพลัน
ดอเอ๋ยดอชฎา หัวออกปากหยัก ทิ้งหางม้วนหัก ตวัดกลับขึ้นมา เป็นดอชฎาเอย
ตอประตักหุนหัน
ตอเอ๋ยตอประตัก หัวออกปากหยัก ลากหางลงมาหัก เขียนหยักสองครั้ง เป็นตอประตักเอย
ฐอฐานเข้ามารอง
ถอเอ๋ยถอฐาน หัวออกเหมือนจอจาน หางเชิดเฉิดฉาย ต่อถันหยักข้างใต้ เป็นถอฐานเอย
ทอนางมณโฑหน้าขาว
ทอเอ๋ยทอมนโท หัวออกเขียนหยัก ตัวทะแยงน่ารัก หักกลับลงมา เป็นทอมนโทเอย
ทอผู้เฒ่าเดินย่อง
ทอเอ๋ยทอผู้เฒ่า หัวหงายกลมมน เหมือนต่อเต่าเล่นกล กับมอม้าเข้ามาชน เป็นทอผู้เฒ่าเอย
นอเณรไม่มอง
นอเอ๋ยนอเนน หัวเข้าปากหยัก ลากลงมาพัก ม้วนก้นลากเส้น เป็นนอเนนเอย
ดอเด็กต้องนิมนต์
ดอเอ๋ยดอเด็ก ขมวดหัวหงาย ลากลงทะแยงซ้าย แล้วโค้งกลับไป เป็นดอเด็กเอย
ตอเต่าหลังตุง
ตอเอ๋ยตอเต่า ขมวดหัวหงาย คล้ายดอเด็กหลังหัก หลังคามีหยัก เป็นตอเต่าเอย
ถอถุงแบกขน
ถอเอ๋ยถอถุง หัวเข้าท้องตุง ปากเหมือนกอไก่ จำง่ายกว่าใคร เป็นถอถุงเอย
ทอทหารอดทน
ทอเอยทอทหาร หัวออกอาจหาร ตัวเฉียงขึ้นขวา วกกลับลงมา เป็นทอทหารเอย
ทอธงคนนิยม
ทอเอยทอธง เส้นตรงทั้งตัว เขียนง่ายไม่มีหัว ปลายธงโค้งส่ง เป็นทอธงเอย
นอหนูขวักไขว่
นอเอ๋ยนอหนู จำง่ายน่าดู หัวออกก้นป่อง เขียนเฉียงกันอยู่ เป็นนอหนูเอย
บอใบไม้ทับถม
บอเอ๋ยบอใบไม้ หัวออกเขียนง่าย ลากตรงลงไป ทำตัวเหลี่ยมใหญ่ เป็นบอใบไม้เอย
ปอปลาตากลม
ปอเอ๋ยปอปลา เหมือนว่าบอใบไม้ หัวออกเขียนง่าย ต่อหางขึ้นไป เป็นปอปลาเอย
ผอผึ้งทำรัง
ผอเอ๋ยผอพึ่ง เขียนง่ายหัวเข้า ก้นหยักหักเว้า เข้ากึ่งกลางตัว เป็นผอพึ่งเอย
ฝอฝาทนทาน
ฝอเอ๋ยฝอฝา เหมือนว่าผอพึ่ง แต่เขียนแตกต่าง หางยาวขึ้นฟ้า เป็นฝอฝาเอย
พอพานวางตั้ง
พอเอ๋ยพอพาน หันหัวออกหน้า ลากเส้นขึ้นมา ทำหลังคาแหลมกลาง เป็นพอพานเอย
ฟอฟันสะอาดจัง
ฟอเอ๋ยฟอฟัน ดูคล้ายพอพาน แต่เขียนแตกต่าง หางยาวกว่ากัน เป็นฟอฟันเอย
พอสำเภากางใบ
พอเอ๋ยพอสำเภา หัวออกอยู่หน้า เหมือนว่ากอไก่ ใส่หัวล่างเข้า เป็นพอสำเภาเอย
มอม้าคึกคัก
มอเอ๋ยมอม้า หัวหันออกมา ลากเส้นม้วนหน้า ลากกลับขึ้นฟ้า เป็นมอม้าเอ๋ย
ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่
ยอเอ๋ยยอยักษ์ เขียนหัวเข้ามาหยัก เหมือนเขี้ยวข้างหัก รูปเหลี่ยมน่ารัก เป็นยอยักษ์เอ๋ย
รอเรือพายไป
รอเอ๋ยรอเรือ เขียนหัวออกล่าง ลากตรงเป็นทาง โค้งสะบัดปลายหาง เป็นรอเรือเอ๋ย
ลอลิงไต่ราว
ลอเอ๋ยลอลิง หัวเข้าด้านใน ใส่โค้งหลังคา ลากวนซ้อนมา เป็นลอลิงเอ๋ย
วอแหวนลงยา
วอเอ๋ยวอแหวน หัวออกด้านล่าง ลากตรงเส้นข้าง แล้วโค้งหลังลง เป็นวอแหวนเอ๋ย
ศอศาลาเงียบเหงา
สอเอ๋ยสอศาลา หัวคว่ำลงมา หลังคาโค้งมน หางชี้อยู่บน เป็นสอศาลาเอ๋ย
ษอฤๅษีหนวดยาว
สอเอ๋ยสอฤษี เหมือนบอใบไม้สวยดี เขียนไม้หันอากาศชี้ ที่เส้นด้านหลัง เป็นสอฤษีเอ๋ย
สอเสือดาวคะนอง
สอเอ๋ยสอเสือ หัวเข้าด้านล่าง เหมือนลอลิงมีหาง เขียนชี้ด้านข้าง เป็นสอเสือเอ๋ย
หอหีบใส่ผ้า
หอเอ๋ยหอหีบ เหมือนมีสองหัว หัวออกอยู่หน้า หัวหลังตามมา เป็นหอหีบเอ๋ย
ลอจุฬาท่าผยอง
ลอเอ๋ยลอจุลา เขียนสวยหนักหนา หัวออกข้างหน้า ขมวดหางชี้ฟ้า เป็นลอจุลาเอ๋ย
ออ่างเนืองนอง
อเอ๋ยออ่าง หัวเข้าม้วนล่าง ลากข้างขึ้นไป หลังคาคลุมไว้ เป็นออ่างเอ๋ย
ฮอนกฮูกตาโต
ฮอเอ๋ยฮอนกฮูก ตัวเหมือนออ่าง ดูให้ดีมีหาง ตวัดม้วนขึ้นผูก เป็นฮอนกฮูกเอ๋ย